สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ ก็เป็นวันจันทร์ที่สิบนะคะ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็มาก็แอดเมศรัญญาก็จะพามาปั่นออกกำลังกายตามปกติทุกวันนะคะ วันนี้ก็สายเลยนะคะ <laughs> สายมากเลยนะคะ ก็ทำนู่นทำนี่เพลินเมื่อคืนก็นอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับทั้งคืนเลย งีบหลับไปตอนน่าจะเที่ยงคืนเนาะ แล้วก็ฝัน ฝันนู่นฝันนี่ ฝันถึงบ้านเก่าบ้านยายบ้านหลังแรกที่เป็นทรงไทยอะเนาะ ว่าแบบนอนกันอยู่กับยายเนาะ เพราะว่ายายฝันว่ายายนอนอยู่ด้วย ยายเสียไปนานแล้วเนาะ ก็ว่ามีใครขึ้นบ้านก็ไม่รู้นะ มีใครขึ้นมาบ้านไม่รู้ เราก็ว่ามันมืดแล้วเนาะ เราก็บอกเรียกยาย ยายก็ไม่ตื่น เรียกยาย ยายไม่รู้ใครแบบ ไม่รู้ใครขึ้นบ้านอะไรเงี้ย ยายก็แบบนอนไม่ยอมตื่น เราก็ไม่รู้จะทำยังไงฝันนะเนาะ เราก็แบบว่าในฝันก็ว่าไม่รู้ผีหรือเปล่าแบบมันเป็นเงาเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอะไรเงี้ย ทีนี้ก็พอแบบจะเผลอหลับไปนิดนึงมันก็เหมือนแบบพะวังพะวังพะวังอะไรก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่น ก็เลยไม่นอนเลย ไม่นอนเลย นั่งนั่นแหละ นั่งทำลงคลิปเพลงมั่งแล้วก็ไปดูคลิปให้น้องๆที่เราแบบไปแจกขนมไว้เนาะ เป็นหน้ากระดาษ <laughs> ไปแจกช่องนู้นช่องนี้อะเนาะ เข้าไปช่องไหนเราก็ไปแจก เพราะเมื่อวานแบบเอออยากสะสางงานให้มันเหลือน้อยๆหน่อย หลังบ้านด้วยก็ค่อยๆทยอย ทยอยไปดูหลังบ้านเนาะ เพราะว่าเผื่อมีน้องๆเข้ามาฝากจดหมายอะไรไว้ เพราะเราเคยว่าเออถ้าใครแบบต้องการขนมอะไรเพิ่ม ก็เข้ามาหาพี่เมย์ได้นะอะไรเงี้ย เอามาฝาก มาฝากจดหมายไว้ ทีนี้เราไม่ได้อ่านเนาะ ก็กลัวเดี๋ยวมันจะตกค้างนาน เดี๋ยวน้องๆจะรอ ก็พยายามแบบสะสางเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลย ยันเช้าเลย พอเช้ามืดก็งีบ มันงีบไปได้สิบนาทีมั้ง ก็ตีห้ากว่าแล้วเนาะ ก็เลยลุกมาทำมาลงเพลงอัพเพลงลงช่อง แล้วก็มาอ่านดูคลิปให้น้องๆเนาะต่อ พอสองวันแล้วไง ก็ไล่ดูมา ก็เหลือยังเหลืออยู่อีก เดี๋ยววันนี้ยังไงต้องไล่ดูให้หมด ก็ อยู่คนเดียวคิดนู่นคิดนี่คิด <laughs> คิดไปชันละตะ นะ นะคะนกก็หากิน ออกหากินกัน บ้านร้างน่าเสียดายเนาะ เจ้าของเขาคงลูกหลานเขาคงไม่รู้หรือเปล่าเนาะเพราะร้างมานานแล้วเนาะ ก็ไม่มีใครมาดูแล เจ้าของเสียไปเนาะ เสียดายบ้าน เสียดายบ้านเนาะเสียดายพื้นที่ด้วยแหละ เออ นี่ก็สายมากเลย ป้าก็ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนจ้า
ไม่ได้ไปแล้วหนู ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวอากาศร้อนมากเลยเนาะ
ร้อนแล้วก็
ร้อนโอ้โห
จะเป็นลมเอา
หนูก็สงสารต้นไม้ถ้าเราไม่อยู่ต้นไม้ก็เฉาขนาดไม่ได้รดน้ำวันหนึ่ง
ใช่
เฉาเลย
เราอายุเยอะแล้วก็บอก
หนูก็เลยว่า
นั่งนั่งในแค่นั่งในรถอะ
ว่าจะไปอาบน้ำแม่
เราจะเป็นลม
ไปอาบน้ำแม่ไปทำบุญวันหนึ่งพอละ พี่ๆก็บอกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำแม่กันวันที่สิบสี่ก็เลยว่าห่วงหมาห่วงแมวด้วยแมวก็สองตัว เอาไปไหนใช่ภาระ
พอไปแล้ว
ก็เลยว่าก็ไปสักวันหนึ่งไปค้างกับแม่วันหนึ่งรีบกลับ
นั่นเรามีพ่อแม่เราต้องไปรีบทำ
ห่วงทั้งต้นไม้ห่วงทั้งแมวห่วง <laughs> ห่วง
ห่วงทั้งสุขภาพเราด้วย
ห่วงไปหมด แล้วร้อนด้วยแหละอากาศ เออ
สุดๆเลยปีนี้นะ
ใช่ <laughs> อากาศร้อนมากเลยร้อนกว่าทุกปี ก็แวะทักทายคุณป้า ก็มาจ่อมหน้าบ้านคุณป้าทุกวันแหละมาจ่อมมาจ่อมพระอาทิตย์เนาะ จ่อมพระอาทิตย์ขึ้นบ้านป้า <laughs> ช่วงนี้ก็สงสารต้นไม้เนาะ ต้นไม้ก็แบบ ต้องขาดน้ำไม่ได้เลยอะต้องรดทุกวันนะคะ เพื่อนก็ยังไม่ไปทำงานกันนะคะ เอ๊ะวันนี้ก็สายแล้วหรือว่ายังไง หรือว่าเขาจะหยุดกันแล้ว อาจจะออกสายเนาะ เพราะว่าใกล้วันหยุดแล้วอะ คนก็เริ่มแบบ ไปต่างจังหวัดกันเยอะแล้วเนาะ เพราะว่า ยิ่งใกล้วันรถลาก็ยิ่งติดเนาะ ดีนะเราอยู่บ้านใกล้ แต่ก็อยากแบบ อยากแบบมีบ้านไกลๆเหมือนกันเนาะ <laughs> ไปเที่ยวแบบเออต่างจังหวัดไกลๆอะไรเงี้ย เออ เป็นอะไรที่แบบไม่สมปรารถนา ได้แฟนก็อยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ย อยู่บ้านติดกันอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีอะไรที่แบบให้เราแบบไปเที่ยวเล่นเนาะ ดอกไม้สวยนะคะ ค่ะ อยากจะไปสวนสาธารณะมั่งก็แดดมันร้อนนะคะ ถ้าเราไปแล้วก็ไปทำคลิปด้วยอย่างเงี้ย ทำคลิปแทนช่วงเวลาที่เราไลฟ์สดน่ะ ต้องไปตั้งแต่บ่ายสามเนาะ กว่าจะเดินทางไปถึงแล้วก็แดดก็ร้อนน่ะ เดินทำคลิปเราก็ต้องรีบทำเพราะว่าเวลามันไอ้นี่เนาะ อากาศก็ร้อนมากเดี๋ยวนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ร้อนมากมาย ไม่กล้าถ่ายไปโดนแก ไอ้แกไม่ได้ใส่เสื้อ โอ้ ไอ้ตัวไอ้นี่เสียงก็เสียร่วง ร่วงแตก ตัวไมค์ที่มันอยู่กับขากล้องอะ ที่มันติดกับขากล้อง เสียอีก โอ้ สงสัยต้องไปซื้อ เดี๋ยวลองดูก่อนวันนี้ถ้าแอดเมย์พูด พูดโดยที่ไม่ต้องติดอันนี้มันมันดังก็ไม่ต้องซื้อเนาะ แต่ถ้ามันไม่ดังคงต้องซื้อ เพราะว่าเราเอายืดขามันขึ้นไง ขึ้นสูง โทรศัพท์มันอยู่สูงเนาะ มันก็กลัวมันจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดนะเนาะ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ไปก่อนเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปก่อน เดี๋ยวเดินทางไปนู่นไปนี่นะช่วงนี้เทศกาลเนาะ ต้องใช้เงิน ก็มาท้ายหมู่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เงียบๆเพราะว่า เอ๊ะแต่โรงเรียนก็ปิดกันแล้วเนาะ โรงเรียนก็ปิดเทอมกันแล้ว ก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งเข้าออกเท่าไหร่ ปกติช่วงเช้าๆก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์เขาไปส่งเด็กนักเรียนมาทางลัดเนาะ ส่งเด็กนักเรียนกัน นี่นะคะ รถก็มาจอดกันนะ บ้านที่แบบอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แล้วไม่ไม่มีที่จอดรถหน้าบ้านก็จะเอามาจอดที่ลานนี้เนาะ ไปนะคะ ไปต่อไปต่อค่ะ แล้ววันนี้จะไลฟ์สดไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้นอนเลย <laughs> งีบไปงีบไปกี่นาทีเองแล้วก็ตื่น พอฝันแล้วไม่กล้าตื่นเลย อยู่คนเดียวนึกกลัว โอ้ย ชีวิตเนาะแอดเมย์ กลางคืนมันเงียบอะเนาะ บ้านเป็นกระจกเขาก็ปิดนอนบ้านใครบ้านมัน เงียบมาก กลางคืน เป็นอะไรที่แบบไม่อยากให้ถึงกลางคืน เพราะกลางวันเรายังมีเพื่อนข้างบ้านคุยให้ได้ยินเสียงเนาะ กลางคืนเขาเข้านอนกันหมด ข้างบ้านก็บอกว่า อยู่นี่แหละมีเพื่อนไปอยู่อ่างทองมันเงียบนะ ของกินก็หายากอะไรอย่างเงี้ย อยู่นี่เปิดหน้าบ้านมาก็เจอของกินแล้ว บอกว่า บอกเหงาก็ออกมานั่งคุย <laughs> แล้วแอดเมย์เป็นคนแบบไม่ค่อยไง ไม่ค่อยชอบไปนั่งคุยกับใครเนาะ เราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกับเขาไง พวกแม่ค้าเขาก็มีเรื่องคุยของเขาได้ตลอด เราไม่รู้จะคุยอะไร ลูกทับทิมดกมากเลยนะคะ ฟากนู้น เจอรถขยะนะคะวันนี้ อ๋อ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ ขยะก็มาขน ก็วันพฤหัสนี่มันเป็นวันหยุดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ วันวันวันหยุดเขาอาจจะไม่มาวันพฤหัสเดี๋ยวเราดูที่ว่า แต่เราขยะน้อยหรอก เราไม่ค่อยมี เราไม่ค่อยมีขยะทิ้ง ก็ นี่เนาะ เราจะ มะม่วง ช่อเยอะ ไหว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  แหมขอแซงรถขยะนะคะ เดี๋ยวนี้คนก็แบบไม่ค่อยมีอะไรแบบทิ้งมาให้เขาได้เก็บไปขายกันเนาะ คนก็แบบ เก็บขายเองกันหมดเนาะ ก็น่าสงสารกันเหมือนกันนะ เดือนละสามสิบบาทเนาะ ค่านี่ของ เทศบาล สามสิบบาทเองเดือนนึง เก็บอาทิตย์ละสองวัน บ้านแอดก็อยู่คนเดียวเนาะ ไม่มีขยะอะไรจะทิ้ง <laughs> ก็ เขาก็มาเก็บแค่อาทิตย์ละครั้งที่หน้าบ้านแอดนะ วันก่อนมาเขาก็ไม่มีขยะเยอะ เขาก็ไม่ได้เก็บไป เพิ่งจะมาเก็บเมื่อเช้านี้ ค่าไฟทางก็เงียบหายไปนะคะ ไม่เห็นมาเก็บเลยนะ แต่ไม่ใช่มาเก็บย้อนหลังทีเดียวแบบ <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่ เออ ตั้งแต่โควิดก็ไม่มีมาเดินเก็บ หรือว่าเขาจะ ยกไอ้นี่ให้เราก็ไม่รู้เนอะ เขาไม่ได้ประกาศอะไรให้เรารู้เลย นกนะคะ ชีวิตชีวิตสวย ค่ะแล้วก็ ถ่ายต้นไม้นะคะ หน้าบ้านนะคะ วาย ดอกแก้ว ดอกแก้วหรือดอกอะไรไม่รู้เนาะ สวยงาม อุ๊ยๆๆน้ำ ดูนกเล่นน้ำกันนะคะ นกเล่นน้ำค่ะ จ่อมนก บริษัทมีรถใหญ่มากนะคะ ก็เป็นบริษัทกิจธุระการไฟฟ้านะคะรับเหมา ทำไฟฟ้า น้อยหน่าน้อยหน่าออกลูกนะคะ น้อยหน่าน้อยหน่าค่ะ ก็ออกลูกนะคะ แค่ปลูกหน้าบ้านยังได้กินลูก บ้านแอดเป็นอะไรที่แบบ แม่เนี่ยลูกดกมากแต่ว่าปลูกผลไม้ไม่ค่อยได้นี่ <laughs> ไม่ค่อยได้กินลูก แกก็ชอบตัดทิ้ง อะไรรกบ้านไม่ได้ตัดทิ้งหมด จ้างเขาตัดทิ้งหมด มีตังค์ไม่ได้จ้างเขาตัดต้นไม้ หญ้าไม่ตัด หญ้ารกไม่ตัด <laughs> จ้างเขาตัดต้นไม้ต้นไม้มันเป็นทำให้บ้านเราร่มรื่น ตัดแกชอบตัด บอกว่ารถรกบ้าน หน้าร้อนๆอย่างนี้ มีร่มไม้เยอะๆเนาะ ร่มไม้ชายคา โอ้โห ร้อนมากค่ะ แดดแรงมาก มะลิหอมมากเลย ดอกมะลิ หอมกลิ่น ลำดวน เย้ายวนชื่นใจ ความรัก เผา ก็คิวคิวรถนะคะก็มี ทั้งข้างนอกบ้านในหมู่บ้านกลางหมู่บ้านนะคะก็ใกล้ๆกับบ้านแอดก็เขาก็จะวิ่งช่วงเช้ามืดเนาะรับส่งคนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สักประมาณสิบโมงก็เข้าบ้านนอนกันแหละ วินวินในหมู่บ้านนะ แล้วก็จะไปมีไป วินตรงหน้าตลาดนัด ของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ วินด้านหน้า ด้านหน้าหมู่บ้านเลยก็จะมี วินมอเตอร์ไซค์กับวินแท็กซี่นะคะ แท็กซี่เราก็ไป ไอ้นี่เบอร์ไว้นะคะไปเมมโบไปเอาเบอร์มาไว้ เวลาเราจะไปไหนเราก็โทรเรียกเขาก็จะมารับหน้าบ้านนะคะ ก็สะดวกเนาะ ก็ อยู่นี่มันก็สะดวกแอดไปอยู่อ่างทองก็ไม่สะดวกเรื่องไปไหนมาไหนเนาะถ้าน้องไม่อยู่อ่ะ มันไม่มีรถใหญ่ไงมีมอเตอร์ไซค์พอรถใหญ่ก็เขาก็ไปกัน ช่วงวันหยุดนะเทศกาลอะไรเขาพี่เขาก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านกัน ก็อยู่แม่ก็อยู่กับน้องสาว น้องสาวเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาด ทีก็ซื้อเอาแถวบ้านเนาะ แม่ค้ารถ เพราะอยู่กันสองคนค่ะแม่ก็เขาไม่ค่อยได้ทำอะไรมากอยู่แล้ว นะคะ เดบิกแดนนะคะศาลาอเนกประสงค์ วันนี้ก็ เมื่อวานเขามีงานไอ้นี่กันรดน้ำผู้ใหญ่นะคะดำหัวผู้ใหญ่กันก็ยังไม่ได้เก็บเต็นท์เก็บสถานที่นะคะ ก็ แดดนะคะวันนี้รถก็จอดรอบเลยนะคะ ก็ไป ปั่นไปเรื่อยๆ แดดแรงมากเลย แดดต่างกับเมื่อวานนะคะเมื่อวาน เมื่อวานท้องฟ้าแบบ ขมุกขมัวมากเลยเมื่อวานนี้นะคะแต่วันนี้แดดแบบโอ้โห เผา แดดแบบเผาขนเลยนะคะวันนี้ ไปค่ะ ก็ไปหาอะไรร่มๆลื่นๆจะเข้าไปหาเพื่อนก็ เดี๋ยวกลัวเขาชวนคุยนานอีกเนาะ เรามี อะไรต้องรีบทำก่อนวันนี้ ต้นไม้ช่วงนี้ก็ต้องการความชุ่มชื่นนะ ต้องรดน้ำชุ่มชื่นนะ แต่เอสจะจะรดช่วงกลางคืนเพราะว่าเห็นมีใครนะคนนั้นเขาบอกบอกว่าให้รดน้ำต้นไม้ให้รดกลางคืนให้รดชุ่มๆไว้เลย รดกลางวันมันเดี๋ยวแดดออกมันก็ไอ้นี่นะ เพราะว่าต้นไม้มันจะงามนะถ้ารดช่วงกลางคืนนะคะ แล้วก็ ร้อนนะ ไป หาเสียงกันแบบไอ้นี่เลยนะคะ ช่วงนี้ หาเสียงกันหนัก เออไหนก็ไม่รู้นะคะ เลือกของนั้นแหละนะคะ เบอร์เขาให้ไม่เป็นพรรคเก่าพอแล้วนะคะ ต้องการอะไรที่ใหม่ๆนะคะ เก่าๆเราไม่นะคะ เบื่อแล้วนะคะ จอมมาอยู่กี่ปีละแปดปีเนาะ จอมอยู่กับที่นะ ไม่มีพัฒนาอะไรเลยจอมอยู่กับที่เลยแหละ ชอบบ้านนี้นะคะมังกรนะคะน่าจะเป็นคนจีน สวยมาก ประตูมีทั้ง มีทั้งมังกรมีทั้งเสือ เฮ้ย ได้ลมนะคะ โอ้ยลมชื่นใจชื่นหัวใจนะคะ โอ้แดดร้อนมากนะคะ วันนี้แอดก็ออกสายด้วย อากาศก็ร้อน ไปนะคะ แล้วก็ ไปทางไหนดี แอดกำลังดูว่า แอดจะ ปั่นตรงนี้ เข้าซอย เดี๋ยวนะคะ ขอแอดตัดสินใจก่อน จะถ่ายบ้านตรงนี้รอบๆนะคะเป็นบ้านข้างๆด้านข้างของบ้านน้องจีดูนะคะปลูกต้นปาล์ม ด้านบนโอ้ดีนะคะ สวยสวยสวยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นซอยหก แอดปั่นเข้าข้ามซอยไปฟากนู้นดีกว่า เข้าซอยทางด้านทิศใต้บ้างนะคะ แอดดูรถก่อน อันนี้รถใหญ่ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะเพราะว่าสายแล้ว ก็เหลือรถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยนะคะ อ่าไปค่ะ ข้ามมาแล้วนะคะ ดอกบัวออกดอกสะพรั่งนะคะ เอาบ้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 า บ้านเดี่ยวด้านท้ายซอยนะคะ ทางทิศใต้นะคะทิศใต้ เป็นทิศทิศใต้ของหมู่บ้านนะคะ บ้านแอดหันหน้าไปทิศเหนือทิศนี้ก็ต้องเป็นทิศใต้นะคะก็มีหอพักนะคะ มีหอพักนะคะ นี่นะคะหอพัก หลายชั้นอยู่นะคะ ก็ดีนะคะหอพักอยู่ ก้นๆซอยมันก็จะเงียบเนาะ บ้านนี้ต้นมะม่วงใหญ่อยู่ในบ้านนะคะ เราต้องตัดทิ้งเนาะมันใหญ่ตาม ตามตัว แล้วมันจะบางทีมันโค่น โดนบ้านอะไรก็อันตรายเนาะ ถ้าเราปลูกต้นไม้ใหญ่อะก็ไม่ดีอย่างหนึ่งเนาะ ดอกอะไรไม่รู้เนาะ วันนี้ก็สายแล้ว น้องตัวเล็กก็ ใส่บาตรน่าจะเข้าบ้านแล้วเพราะแดดมันร้อนมากๆอะเนาะ โอ้สวยมากนะคะต้นไม้ในบ้าน ก็เป็นบริษัทขนส่งอะไร น้องตัวเล็กก็เข้าบ้านแล้ว ปกติก็จะมานั่งใส่บาตรอยู่หน้าบ้านกับคุณแม่เขาเนาะ โอ้ท้ายซอยฟากนี้ก็บ้านใหญ่สวยๆนะคะส่วนมากก็จะเปิดทำบริษัทอะไรเล็กๆอะเนาะ กิจการแบบส่วนตัวเล็กๆเนาะ ก็เงียบดีนะคะ บ้านอยู่ท้ายท้ายซอยเนาะ หมาน้อยจะข่วนเราไหมเนี่ย เข้าซอยนี้หมาน้อยจะข่วนเราไหม มันมีหมาน้อยตัวเล็กไง เขาวิ่งมาหาแบบมากวดเรานะ เนี่ยนอนกันอยู่นะคะ หลายตัวเลยแอดก็ไม่ไปขี้เกียจแบบ เดี๋ยวหมาน้อยแบบมันเห่าเนาะ มันมุดรั้วแล้วมีหมาใหญ่นอนด้วยนะเต็มเลย แล้วก็ เอ้ยดูดิ เห็นไหม วิ่งมา ชอบอย่างเงี้ยเนาะ วิ่งมาค่ะไอ้ไล่คนที่แบบ ขับผ่าน มันไม่ใช่ถนนส่วนตัวนะเนี่ยมันเป็นถนน ส่วนไอ้นี่ไง ถ้าหมาดุอย่างนี้นะเจ้าของก็น่าจะต้อง เอาไว้ในบ้านเนาะ ปล่อยมานอนหน้าบ้านมากวด มากวดกัดคนหน้าบ้าน อะว้าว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  เปลี่ยนเส้นทาง ก็ข้ามฟากเลยนะคะถือโอกาส พูดอะไรไม่รู้นะคะ คนไม่รู้สติดีป่ะ <laughs> เออ อ่าเนี่ยค่ะ นี่ก็เงียบนะคะหน้าหมู่บ้านเรา ก็ ปั่นไปให้ถึงหน้าหมู่บ้านเลย เงียบมากเงียบมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็โรงเรียนก็ปิดเทอมกันหมดแล้วนะ โรงเรียนก็ปิดเทอมแล้ว ก็ ถ้าอย่างนั้นรถข้างๆเนี่ยนะคะเยอะมาจอดแบบว่ามาส่งเด็กโรงเรียนเนาะ นี่แอดก็ จอดอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ขอลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะในเช้าวันจันทร์นะคะ จันทร์นี้ที่สดใส ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊ดแป๊ดก็จะปั่นออกไปดูกับข้าวกินนะคะ ว่ามีอะไรให้ทานบ้างวันนี้แม่ค้าก็หยุดกันนะคะเหลือน้อยมากเลยนะคะ แบบ เออจะเอาไปกดไปกดไปกดตังค์ด้วยนะคะ เอ ที เอ็ม อยู่ข้างหน้านะ ก็ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจ อ่าเมตตาดูคลิปให้แอดนะคะ แอดกราบขอบพระคุณมากแล้วก็ช่วยดูไลฟ์สดให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์มาตลอด ก็ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทำงานทำการสิ่งใดก็ให้สำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านทุกๆคนจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า